เรามาอัปเดตข่าวคราวศิลปะกับ Art News กับงาน 333 Anywhere เปิดตัวแกลเลอรี่อย่างยิ่งใหญ่ โดยจัดนิทรรศการแสดงผลงานศิลปะของสมาคมนักสะสมงานศิลปะไทย ครั้งแรกและครั้งเดียวที่คุณจะได้รับชื่นชมผลงานของศิลปินระดับมาสเตอร์ชาวไทยมากกว่า 200 ภาพ งานนี้ถือเป็นประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญที่สุดงานหนึ่งของวงการศิลปะ ศิลปินวงการแกลเลอรี่ และนักสะสมงานศิลปะชาวไทย โดย 333 Anywhere ได้ความไว้วางใจจากนักสะสม ผลงานศิลปะชื่อดังในวงการนักสะสมไทย ร่วมนำผลงานสะสมที่หาดูได้ยาก ไม่เคยเปิดเผยและจัดแสดงที่ไหนมาก่อน ด้วยชื่อเสียง ความเป็นมืออาชีพ และประสบการณ์มากกว่า 15 ปีของ 333 Gallery ที่ก่อตั้งขึ้นโดยคุณธีระวานิชธีรนนท์ จนแตกแขนงมาเป็น 333 Anywhere Gallery แห่งใหม่ที่สานต่อและดำเนินการโดยคุณแนน ธริศาวานิชธีรนนท์
งานครั้งนี้เป็นงาน Grand Opening ของ 333 Anywhere ค่ะ เราได้ร่วมกันกับสมาคมนักสะสมงานศิลปะไทย ได้อนุญาตให้เรานำผลงานของทางสมาชิกในสมาคมค่ะ มาร่วมจัดแสดงในนิทรรศการครั้งนี้ค่ะ งานครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเกิดสมมุติว่าทางสมาคมไม่ได้อนุญาตให้เรานำผลงานที่มีมูลค่ามหาศาล แล้วก็เป็นผลงานที่เป็นความรักของนักสะสมหลาย ๆ ท่านมาจัดแสดงในครั้งนี้ ก็ทาง 333 Anywhere Gallery รู้สึกขอบคุณเป็นอย่างมากค่ะ ที่ได้รับความเมตตาและความกรุณาจากสมาคมในงานครั้งนี้ค่ะ
อยากจะให้พูดถึงตัวอย่างของผลงานที่หาชมได้ยากที่มากๆเลยสำหรับนิทรรศการนี้ค่ะ
ผลงานที่นำมาจัดแสดงในครั้งนี้ค่ะ มีผลงานของอาจารย์ประเทืองเอมเจริญ ผลงานของอาจารย์เกียรติศักดิ์ชานนนาถผลงานของท่านอังคารกัลยาณพงศ์ค่ะ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ ผลงานที่มาร่วมในครั้งนี้ ซึ่งเป็นผลงานที่บางชิ้นเนี่ยไม่เคยนำออกมาจัดแสดงให้ใครได้เห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยงานครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นงานที่มีคุณค่ามาก แล้วก็เหมาะสมอย่างยิ่งมากค่ะที่จะมาชมค่ะ
สามารถติดตามข่าวสารวงการศิลปะได้ใหม่ในรายการ Great Star Art Show สนับสนุนโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม